ท่านนี้ฟังชื่อ รู้ได้ทันทีเลยว่า มีความสัมพันธ์กับนักเรียนมามากพอสมควรนะครับ เท่าที่ผมไปเช็คไปสืบมาเรียบร้อยแล้ว นักเรียน งงครับ นักเรียนงงมาก ส่ายหัวเลยครับ ส่ายหัวทำไม ครูเขาพูดเร็วมาก เขาคิดว่าผมเนี่ย ฉลาดเหมือนครู วันนี้เรามาฟังครูที่พูดแทนนักเรียนว่าทำไมครูถึงพูดเร็ว นักเรียนอย่างเธอ ต้องเป็นยังไง เขาจะมาชี้ให้เห็นว่าถ้าฉันเป็นนักเรียน คุณจะต้องทำยังไง ดร.ณัชชาเพชรดากูลครับ ท่านต่อไป วันนี้เราจะโต้วาทีในยตินี้ ผมจึงจำเป็นต้องเชิญมืออาชีพมานะครับ ผมจึงจำเป็นต้องเชิญมืออาชีพมาเลย ซึ่ง อย่าเพิ่งหัวเราะครับผู้มีเกียรติ มืออาชีพคนนี้ได้ชี้แจงว่าการเป็นนักเรียนเนี่ย 1 2 3 4 5 28 29 30 มีมากกว่านั้นอีกนะครับ เดี๋ยวมาฟังจากเธอว่าเธอจะว่ายังไง คุณ เด็กหญิงณัชชาแลสันกลางครับ ท่านต่อไป ท่านนี้ ทุกท่านก็คงจะสงสัยว่า ถ้าอยู่ฝ่ายผลิต แล้วคุณจะเรียนอะไร ผมก็ถามท่านถามจริงนะวันๆได้เรียนอะไรบ้างไหมเขาบอกว่าอ๋อผมอยู่ฝ่ายผลิตต้องเรียนทุกวันนะครับเราว่าเรียนอะไรเขาบอกเรียนที่จะรู้ว่าจะผลิตยังไงเรียนที่จะรู้ว่าต้องไปบอกลูกน้อง ทำอย่างไรนะครับคุณลักชาติยาสมุทรครับ ท่านนี้ ก็เป็น ระดับมืออาชีพเช่นกันนะครับวันนี้เราคัดสรรมาเลยนะครับเพื่อให้มาอยู่ในทีมของนักเรียนนะครับปัจจุบันเนี่ยท่านเป็นครูครับ เป็นครูที่บอกแล้วก็บอกว่าเขารู้แล้วล่ะว่าครูเนี่ยยากโอ้โหแต่เขาเห็นนักเรียนของเขาแล้วเนี่ยเขารู้สึกเลยว่า น่าจะยากกว่านะครับขอเชิญคุณขอคุณครูทับทิมใจอินครับ ท่านสุดท้าย เห็นหน้าทุกคนต้องร้องอ๋อเลยว่าอดีตเนี่ยเคยเป็นนักเรียนตัวอย่างนะครับ ผม เป็นนักเรียนตัวอย่างจริงๆนะผมเพิ่งรู้ความลับรู้จักกันมา5 เดือนเพิ่งจะรู้ความลับ ท่านเคยได้แชมป์โต้วาทีมานะครับ สมัยม.2 ซึ่งปีนั้นก็คงจะไม่รู้ตอนช่วงน้ำท่วมหรือวิกฤตเศรษฐกิจหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ คุณประจักษ์โกษาวังครับ กรรมการอีกท่านหนึ่ง ซึ่งเราจะ